ท่านพ่อลีธัมมธโร ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่าการเจริญภาวนาจนเกิดปัญญา ก็เป็นวิชชาจรณสัมปันโน ได้รับความสุขกายสุขจิตเป็นสุขโต รู้แจ้งในส่วนต่างๆของร่างกาย เป็นโลกวิทู หมดความกังวลห่วงใยในสังขารเป็นอนุตตโร เป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เป็นปุริสธรรมสารถิสัทธา เป็นผู้ขับรถคือพาตัวเราเดินตรง ไปถึงจุดที่หมายคือพระนิพพาน ท่านพ่อลีธัมมธโรได้เล่าชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า ในขณะที่เราธุดงค์ติดตามท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต อาศัยอยู่ตามป่าช้าและท้องถ้ำ เราได้เกิดความปริวิตกขึ้นมาว่า เราต้องสวดญัตติใหม่ล้างบาปเก่าเสียที การญัตติใหม่จึงมีเหตุสองประการ ประการที่หนึ่งสงสัยในอักขระวิบัติ สีมาวิบัติ หรืออายุวิบัติ ประการที่สองเพราะเลื่อมใส ในพระอุปัชฌาย์อาจารย์องค์นั้นอยากให้ท่านเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้และให้นิสัย เรามีเหตุขัดข้องสงสัยในเหตุทั้งสองประการนั้น จึงกราบเรียนปรึกษากับท่านพระอาจารย์มั่น ท่านก็เห็นดีเห็นงามด้วย จึงได้ทำการหัดขานนาคใหม่ ตามแบบที่ท่านสอนพร้อมทั้ง ติดตามท่านไปเที่ยวธุดงค์ ในตำบลอำเภอและจังหวัดต่างๆตามแต่ท่านจะพาไป เกิดมีความเคารพเลื่อมใสในองค์ท่านเป็นอย่างยิ่ง ได้รับความอัศจรรย์จากท่านหลายอย่างเช่น บางเรื่อง คิดอยู่ในใจของเราไม่เคยแสดงให้ท่านทราบเลยท่านกลับทักทายถูกต้อง ในเรื่องวาระจิตที่เราคิดปรุงท่านรู้หมดทุกอย่างเป็นที่น่าอัศจรรย์ เราก็ยิ่งเพิ่มความเคารพเลื่อมใสในองค์ท่านยิ่งขึ้นทุกทีคิดว่า ชาตินี้ได้พบของจริงได้พบพระแท้แล้ว ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเล่าเรื่องในอดีตชาติของท่านว่าท่านได้พิจารณาร่างกระดูกมาถึงห้าร้อยชาติได้พิจารณาวัตตะ ถึงอีกห้าร้อยชาติ ท่านเล่าว่า ในอดีตชาติเริ่มตั้งแต่เกิดเป็นเสนาบดีเมืองกุรุรัฐชมพูทวีปประเทศอินเดีย ผู้เกี่ยวข้องในครั้งนั้นก็คือ ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูประมาจารย์จันสิริจันโดคือพระปทุมราชาผู้ครองแคว้นกุรุเป็นพี่ชายในครั้งนั้น ในชาตินั้นท่านได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเฉพาะพระพักตร์ ปฏิญาณตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าต่อหน้าพระพักตร์แต่ยังไม่ได้รับพุทธทำนาย ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเล่าว่าพระพุทธองค์ตรัสธรรมแก่ท่านซึ่งเป็นอุบาสกในครั้งนั้นว่า อุบาสกผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการย่อมเป็นอุบาสกผู้เลว ผู้เศร้าหมองน่าเกลียดก็คือ อุบาสกผู้ไม่มีศรัทธา อุบาสกผู้ทุศีล อุบาสกผู้ถือมงคลตื่นข่าวเชื่อมงคลไม่เชื่อกรรม อุบาสกผู้แสวงหาเขตบุญภายนอกพระพุทธศาสนา อุบาสกผู้ทำการสนับสนุน ในที่นอกศาสนานั้น ส่วนอุบาสกแก้ว ก็มีนัยยะตรงกันข้ามกับอุบาสกเลวนี้ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านบอกว่าจิตท่านมั่นคงในพระรัตนตรัยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา อีกชาติหนึ่ง ท่านไปเกิดที่ลังกาทวีปประเทศศรีลังกา ได้บวชเป็นพระได้เข้าร่วมสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่สี่ปารภให้พระศาสนาประสานมั่นคงในลังกาทวีป พระสงฆ์ หกหมื่นแปดพัน รูปมีพระมหินทเถระเป็นประธานและเป็นผู้ถาม พระอริ t ะเป็นผู้วิสัชนา ประชุมที่ถูปาราม เมืองอนุราชบุรีเมื่อปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบหก โดยพระเจ้าเทวนัมปิยติสสะเป็นศาสนูปถัมภ์สิ้นเวลาสิบเดือนจึงเสร็จ จากนั้นท่านได้มาเกิดที่มณฑลยูนานประเทศจีนในตระกูลขายผ้าขาว มีน้องสาวคนหนึ่งเคยช่วยเหลือกันมาเกิดชาตินี้ในปัจจุบันชาติคือนางนุ่มชุวานนท์ข้าปตานีชาวจังหวัดสกลนคร ผู้สร้างวัดป่าสุทธาวาสถวาย และท่านก็ได้สงเคราะห์ด้วยธรรมแก่เธอมาโดยตลอด อีกชาติหนึ่งท่านไปเกิดที่โยนกประเทศปัจจุบันก็คือเมืองเชียงตุงประเทศพม่า ในตระกูลช่างทำเสื่อลำแพน ท่านพระอาจารย์เสาเป็นนายช่างใหญ่ท่านพระอาจารย์มั่นเป็นผู้จัดการส่วนพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลเป็นคนเดินตลาด ท่านพระอาจารย์มั่นท่านสอนท่านพ่อลีต่อไปอีกว่าผู้ปฏิบัติต้องรู้ที่จะแก้จิตของตนให้รู้จักภพของตนที่จะไปเกิดต้องผ่านความผิดมาเสียก่อนจึงจะปฏิบัติถูก ความผิดเป็นเหตุความถูกเป็นผลของความดีทั้งหลาย ต้องเดินมรรคแปดให้ถูกจึงจะแก้ได้เดินตามสายหนทางของพระอริยเจ้าใช้ตบะอย่างยิ่งคือความเพียรจึงจะสอนตนได้ โลกี โลกุตระสองอย่างประจำอยู่ในโลกสามภพ และท่านพระอาจารย์มั่นได้แสดงธรรมโดยยกธรรมชาติมาเปรียบเทียบให้ฟังในหลายคราวมีใจความย่อดังนี้ว่า ธรรมะหรือธัมโมต้องเรียนเอามาจากธรรมชาติเห็นความเกิดความแปรปรวนของสังขารประกอบด้วยไตรลักษณ์ เป็นนักปฏิบัติกรรมฐานอย่าเชื่อหมอมากนักให้เชื่อธรรมเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมจึงจะดี ธรรมะทั้งหมดนี้ชี้เข้าที่กายกับจิตเพราะกายกับจิตนั่นแหละเป็นคัมภีร์เดิมเป็นคัมภีร์ธรรมะที่แท้จริง ภูเขา ทะเลสายน้ำแผ่นดินแผ่นฟ้าเห็นไปดูไปก็ไม่มีความหมายให้เห็นแต่ชาติทุกข์ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์เท่านั้นแล ท่านพระอาจารย์มั่นสอนต่อไปอีกว่าทิฏฐิมานะนั่นแหละเป็นภูเขาสูงหาที่ประมาณไม่ได้ โลกสันนิวาสมีความแปรปรวนตั้งเที่ยงอยู่เช่นนั้นแต่จิตของเรารักษาไว้ให้ดีอย่าให้ติดถ้าไม่ติดก็ได้ชื่อว่าเป็นสุข พิจารณาค้นกายตรวจกายดูให้ดีให้ถูกต้องดีแล้วค้นดูกายถึงถูกหลัก แลเห็นอริยสัจของจริงแล้วเดินตามมรรคเห็นตัวสมุทัยเห็นทุกขสัจ ต้องทำจิตให้เป็นเอกต้องสงเคราะห์ธรรมให้เป็นเอกเสมอ พระอรหันต์มีคุณอนันต์นับประมาณไม่ได้ พระอรหันต์ตรัสรู้ในตัวเห็นในตัว มีญาณแจ่มแจ้งดีล้วนแล้วแต่เล่าเรียนธรรมชาติทั้งนั้น ท่านพ่อลีกล่าวว่าการทำสมาธิก็หนักแน่นหมดความห่วงใยในหลายสิ่งจิตหมุนกลับทวนกระแสไปเพื่อความเจริญก้าวหน้าทางศีลสมาธิปัญญามุ่งตรงดิ่งไปสู่แดนแห่งวิมุตติหลุดพ้นจิตดื่มด่ำกำซาบในทางศีลธรรมเป็นที่ยิ่ง การที่ได้อาศัยอยู่ใต้ร่มบารมีธรรมของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต บารมีธรรมของท่านแผ่รัศมีครอบจิตใจ ให้มีกำลังแก่กล้าอย่างที่ไม่เคยเป็นและไม่เคยเห็นมาก่อน เหมือนกับได้อยู่กับนักรบผู้กล้าที่ชนะมาทั้งสามโลก เราจะหวาดหวั่นพรั่นพรึงในศัตรูคือกิเลสไปเพื่ออะไรเพราะฉะนั้น หนทางแห่งชัยชนะจึงอยู่ไม่ไกลจากนี้แล้ว ในที่สุดเมื่อท่านพระอาจารย์มั่นได้ทดสอบเราทุกวิถีทางแล้ว ท่านเห็นความจริงใจตั้งใจจริงของเรา ในขณะเดียวกันก็เห็นความพยายามของพระอาจารย์กงมาจิรปุญโญที่ขอยติกรรมใหม่กับท่านมาเป็นเวลาสามปีแล้วแต่ท่านไม่อนุญาต ในที่สุด ท่านจึงสั่งให้ท่านพระอาจารย์กงมาไปท่องปฏิโมกข์ให้ได้เสียก่อนพระอาจารย์กงมาท่านไม่ได้เรียนหนังสืออ่านหนังสือไม่ออกแต่ท่านใช้ความพยายามให้คนสอนท่องปากต่อปากจนสามารถท่องได้ พระอาจารย์กงมาจึงได้บวชยติใหม่พร้อมกับเราในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่วัดบุรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พระอาจารย์กงมาเป็นนาคขวา สวดยติก่อน ส่วนเราเป็นนาคซ้าย สวดยติเป็นลำดับต่อมา เราทั้งสององค์โดยมีองค์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเป็นพระผู้ให้ไตรสรณคมและศีล พระปัญญาพิสารเถรหนูทิตปัญโยวัดสัปปทุมจังหวัดพระนครเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการเพ็งวัดใต้วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อจังหวัดอุบลราชธานีเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้ฉายานามว่าธรรมทโรแปลว่าผู้ทรงธรรม อุปสมบทเสร็จแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่นและพระปัญญาพิสารเถรหนูได้เดินทางไปยังวัดสัปปทุมจังหวัดพระนคร ท่านได้ฝากให้เรากับท่านพระอาจารย์กงมาไปอยู่กับท่านพระอาจารย์สิงห์คันตยาคโมและท่านพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาบโล ที่เสนาสนะป่าบ้านท่าวังหินอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีอย่างเดิม ท่านพอลีกล่าวย้ำถึงเรื่องการบวชของท่านเพื่อเป็นคติเครื่องเตือนใจแก่อนุชนรุ่นหลังว่า อาตมาบวชไม่มีอะไรเลยสบายที่สุดมีโยมพ่อมาคนเดียวกระทงดอกไม้ก็เก็บดอกเข็มแดงๆแถวข้างวัดบุรพารามที่เขาปลูกไว้นั่นแหละพอบวชเสร็จแล้วก็ออกป่าในวันนั้นจนมาถึงวันนี้